พี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่น เป็นปืนหนังยางกระดาษ เล็งเป้าแล้วก็ยิง ขั้นตอนแรกพับครึ่งกระดาษแนวยาว ปึ๊บ พับอีกทบหนึ่งนะครับผมทั้งหมดจะ3ทบนะครับ ทบสุดท้ายนะครับผม ปึ๊บ ให้เราทำการพับแบบนี้2อันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำมาพับครึ่งแบบนี้นะครับผมทั้ง2อันเลย ปึ๊บ บีบนะครับ จากนั้นนะครับผมมาพับเฉียงแบบนี้นะครับผมทั้ง2ด้านนะครับ อันนี้เราจะทำด้ามปืนปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็เปิดกระดาษตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างแล้วก็สอดใส่ เสร็จแล้วนะครับผมนำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาม้วนนะครับ ม้วนเสร็จมาเล็งนะครับผมเราก็ตัดออกนะครับ เราประมาณนี้นะครับผมติดเทปใส่กันกระดาษหลุด แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยหนังยางมามัดปุ๊บปุ๊บจากนั้นนำกระดาษม้วนที่เหลือมาใส่ตรงกลางนะครับผมสอดเข้าไปแบบนี้เลยเพื่อความแข็งแรง ติดเทปใส่นะครับผมทั้งบนทั้งล่าง ต่อไปเอากรรไกรมาตัดที่ใส่หนังยางด้านหน้าเป็นอันเสร็จสิ้น พี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่น เป็นอาวุธนินจาเป่าลูกดอกกระดาษ ใช้ปากเป่าด้วยความแรง ยัดลูกดอก เล็งให้แม่นเป่าตรงๆนะครับผมขวดก็จะล้มแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกนำกาวมาทาขอบกระดาษแบบนี้เลย จากนั้นพลิกกระดาษมาแนวนอนนะครับผมแล้วก็ทำการม้วนนะครับ ให้กาวติดด้านในนะครับผมเราก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้เราก็บีบกาวให้ติดด้านในนะครับผมที่เราทาไว้นี่บีบแบบนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับผมนำเทปใสมาติดนะครับผมใครจะติดเทปใสแบบแนวยาวทีเดียวไปเลยก็ได้นะครับผมง่ายดี ขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกฝั่งที่เราจะเอาปากเป่านะครับผมเราก็เอาเทปใสติดให้รอบๆแบบนี้นะครับผมปากจะได้ไม่โดนกระดาษนะครับ เราก็ติดเทปใสให้รอบๆเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะมาม้วนลูกดอกนะครับผมเราก็ม้วนเข้าแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลย แล้วก็เอาเทปใสติดนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนำมาวัดให้ใกล้เคียงกันนะครับผมยัดเข้าไปแล้วก็เป่า พี่นนท์มีของใหม่มาเล่น ดึงแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยหมุนติ้ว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 นะครับผมอย่างสวยนะครับขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษ2สีแล้วแต่จะเอาสีอะไรก็ได้นะครับผมพับแล้วก็ตัดพร้อมกันเลยปึ๊บ เปิดออกมานะครับผมแล้วก็ทำการพับเข้ารอยเดิมนะครับผมแล้วก็ดึงลงมานิดนึงนะครับผมให้มันห่างประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็รีดปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับด้านขอบให้มันห่างประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผม แล้วก็พับแบบนี้ขึ้นนะครับผม1เซนติเมตรนะครับผมความกว้างนะครับให้เราพับไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะสุดนะครับผมแบบนี้เลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวิธีการเล่นนะครับผมให้เราดึงออกมาแบบนี้ข้างละ2แผ่นนะครับผมดึงจนสุดแล้วก็ปล่อยนะครับ